สวัสดีค่ะ วันนี้อลินจะมาแบ่งปันวิธีทำกระเทียมผง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ วันนี้อลินจะใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำกระเทียมไปสไลด์เป็นแผ่นบางๆค่ะ โดยเราจะต้องสไลด์กระเทียมนะคะ ให้มีขนาดความหนาใกล้เคียงกันให้ได้มากที่สุดนะคะ ทั้งนี้เพื่อที่ว่าเวลาเรานำกระเทียมไปอบ เขาจะได้กรอบพร้อมๆกันค่ะ ถ้าเราสไลด์กระเทียมบางแผ่นบางบางแผ่นหนานะคะ เมื่อนำเข้าไปอบแล้วเนี่ยกระเทียมเขาจะกรอบไม่พร้อมกันค่ะ หลังจากสไลด์กระเทียมเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาให้นำกระดาษรองอบมาวางไว้บนจานที่สามารถนำเข้า microwave ได้นะคะ แล้วก็เรียงแผ่นกระเทียมลงไปค่ะ เราจะไม่วางแผ่นกระเทียมซ้อนทับกันนะคะ เราจะวางแค่ชั้นเดียวเท่านั้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำเข้าไปอบใน microwave เป็นเวลา 3-4 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ก็ให้นำกระเทียมออกมาพลิกกลับด้านค่ะ กระเทียมที่ได้ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะมีบางแผ่นที่กรอบแล้วค่ะ ให้นำแผ่นที่กรอบแล้วนะคะ ออกมาพักไว้ในจานก่อนได้ค่ะ ถ้าอบต่อนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ค่ะ หลังจากพลิกกระเทียมกลับด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นำเข้าไปอบต่ออีก 2 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำกระเทียมออกมาค่ะ การอบครั้งที่2นี้นะคะ ส่วนมากกระเทียมจะกรอบเกือบหมดแล้วนะคะ ถ้ามีบางแผ่นที่มีเกิดการไหม้นะคะ ก็ให้หยิบออกได้ค่ะ บางครั้งนะคะ ก็อาจจะมีกระเทียมบางส่วนที่ยังไม่กรอบ ก็ให้นำเข้าไปอบต่ออีก 1-2 นาทีนะคะ กระเทียมที่ผ่านการอบด้วย microwave นะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะนำแผ่นกระเทียมที่ผ่านการอบแล้วนะคะ มาปั่นให้ละเอียดเป็นผงค่ะ กระเทียมผงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อลินก็จะนำมาบรรจุใส่กระปุกแก้วแบบนี้ค่ะ เพื่อเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปนะคะ กระเทียมผงที่ได้นะคะ สามารถนำมาหมักกับเนื้อหมู เนื้อไก่ เพื่อเพิ่มความหอมได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้อลินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำอาหารนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ